ลิขิตรักฮูหยินสแตนด์อิน เจ้าสำนักกระบี่ฟ้าได้ขอบคุณพระเอกกับนางเอกที่ช่วยเหลือ โดยการมอบแก้วแหวนเงินทองให้ นางเอกหยิบทองเอาขึ้นมากัดเช็คให้ชัวร์ว่าเป็นของจริงหรือเปล่า นอกจากนี้เจ้าสำนักกระบี่ฟ้ายังได้เอาเหล้ามาให้พระเอกกับนางเอกล้างมือ แต่นางเอกคิดว่าเป็นเพียงน้ำธรรมดา เธอจึงหยิบมันขึ้นมาดื่ม ทั้งพระเอกทั้งเจ้าสำนักกระบี่ฟ้าห้ามนางเอกไม่ทัน เหล้าที่ดื่มเข้าไปนั้นฤทธิ์แรงมาก นางเอกเมาแอหลับไป พระเอกช่วยดูแลเธอตลอดทั้งคืน วันต่อมาเจ้าสำนักกระบี่ฟ้าเรียกรวมตัวงานชุมนุมกระบี่ เหลือเพียงพระเอกกับนางเอกและอูโยที่ยังไม่มา แต่เมื่อพวกเขามาถึง หนิงเยียนทักทายพระเอกด้วยความดีใจ บอกให้พระเอกมาอยู่ทางฝั่งเธอ แต่พระเอกกลับบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้ดีแล้ว พออูโยมานางเอกก็ทักทายเขา ในตอนนี้งานชุมนุมกระบี่ถูกเชิญมาจนครบคนแล้ว เจ้าสำนักกระบี่ฟ้าจึงประกาศว่า ไว้พวกเรามาเจอกันใหม่ในคืนนี้ เล่นเอาทุกคนที่คิดว่าการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นถึงกับใจฟอ ตกค่ำเจ้าสำนักกระบี่ฟ้าเปิดตัวด้วยท่วงท่าเคร่งขรึม เขาประกาศต่อหน้าทุกคนว่า งานชุมนุมกระบี่ครั้งที่ห้าของสำนักกระบี่ฟ้า เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการณบัดนี้ เสียงโห่ร้องตะโกนด้วยความดีใจของทุกคนจึงดังเซ็งแซ่ขึ้น ลำดับต่อไปเจ้าสำนักกระบี่ฟ้าก็ได้ทำการอัญเชิญกระบี่วิเศษมา มันถูกบรรจุไว้ภายในหีบหีบหนึ่ง ในตอนที่เจ้าสำนักกระบี่ฟ้าสั่งให้ทหารเปิดหีบใบนั้น ทุกคนต่างลุ้นระทึก แต่ปรากฏว่าในหีบใบนั้นไม่มีอะไรเลย เจ้าสำนักกระบี่ฟ้าทำท่าเลิ่กลั่กบอกว่า เพื่อความปลอดภัยของกระบี่เขาจึงซ่อนมันไว้ จากนั้นทหารก็ยกหีบใบนั้นออกไป ทุกคนงงอยู่ว่ากระบี่วิเศษไปไหน เมื่อหันมามองเจ้าสำนักกระบี่ฟ้า ในมือของเขาถือกระบี่เล่มหนึ่งอยู่ เขาบอกทุกคนว่านี่คือกระบี่วิเศษมีนามว่า ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ พระเอกนางเอกและหนิงเยียนก็แย่งกันพูดว่ากระบี่ซือหวิน นางเอกหันไปสะกิดพระเอก เธอรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนพล็อตละครที่พวกเธอเล่นจังเลย พระเอกก็รู้สึกว่านี่มันบังเอิญเกินไปแล้ว หลังจากเจ้าสำนักกระบี่ฟ้าทำการอัญเชิญกระบี่ซือหวิน ทุกคนก็ลุกขึ้นมาเต้นกันอย่างพร้อมเพรียง เป็นการเปิดงานชุมนุมกระบี่อย่างสมเกียรติ หลังจบงานคู่รักกระโดดกำแพงเมืองก็มานั่งจีบกันยังที่แห่งหนึ่ง แต่ฝ่ายชายไม่รู้ใจฝ่ายหญิงเลยถูกนางตบไปหนึ่งฉาด นางคือหลีเซี่ย ตัวแทนเจ้าสำนักเดือนดารา มีนิสัยรักแรงเกลียดแรง ทางด้านพระเอกกับนางเอกนั้นก็นั่งพูดคุยกันอยู่ที่ขั้นบันได นางเอกถามพระเอกว่า เมื่อไหร่พวกเราจะได้กลับโลกความจริง พระเอกจึงถามนางเอกว่านางเอกชอบที่นี่ไม่ใช่หรอ อีกอย่างบนโลกความจริงนางเอกเป็นเพียงสแตนด์อินธรรมดา แต่ถ้าในโลกใบนี้ เธอได้เป็นถึงฮูหยินของเขาไม่ดีใจหรือไง นางเอกดีดหน้าผากพระเอกไปหนึ่งทีบอกเขาว่า อย่าจับคู่ซี้ซั้ว ระวังจะเป็นโสดไปตลอดชีวิต ถึงแม้แต่เฒ่าจันทราจะบอกว่าความรักจะคงอยู่ในโลกมนุษย์ตลอดไป แต่ที่สุดแล้วโลกนี้ก็ไม่ใช่ความจริง พระเอกจึงพูดกับนางเอกว่าทำไมจะไม่ใช่ความจริงล่ะ เขาบอกนางเอกว่าเธอสมองเลอะเลือนไปแล้วหรือยังไง แยกไม่ออกว่าไหนละครอันไหนเรื่องจริง นางเอกบอกว่าตอนเธอเกิดมา เธอชกหมอไปหนึ่งหมัด พ่อเลยบอกว่าเธอหน่วยก้านดีมาก พ่ออ่านหนังสือจอมยุทธตั้งแต่เด็กๆ และดูในตอนนี้สิ เธอได้เป็นจอมยุทธหญิงแล้วจริงๆ พระเอกบอกว่านางเอกโม้ นางเอกเลยพูดต่อว่า ตอนเธอหกขวบ เธอสู้คนเดียวกับสามคนมาแล้วนะ แถมยังช่วยเด็กอ้วนคนหนึ่งไว้ได้ด้วย พระเอกนึกเอะใจบางอย่าง เขานึกย้อนไปในอดีต ในตอนนั้นตัวเขาเองเป็นเด็กอ้วนและถูกเด็กผู้หญิงคนหนึ่งช่วยไว้จากการที่เขาถูกรังแก เด็กผู้หญิงคนนั้นมีบุคลิกคล้ายๆกับนางเอกในตอนนี้ พระเอกบอกเด็กผู้หญิงคนนั้นไปว่าเขาอยากเป็นนักแสดง เด็กผู้หญิงคนนั้นจึงบอกเขาว่าเธอจะเขียนบทละครให้พระเอกเอง เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจของพระเอกมาตั้งแต่เด็ก เมื่อพระเอกตื่นจากภวังค์เขาจึงพูดกับนางเอกว่า สิ่งที่ทำให้พวกเรามาอยู่ที่นี่ อาจจะเป็นกระบี่ซืออวิ๋นก็ได้ เขาถามนางเอกว่าจำได้ไหม วันนั้นที่พวกเราอยู่บนรถม้า แล้วกระบี่ที่เป็น prop อยู่ๆก็เปล่งแสง แต่นางเอกดูเหมือนจะจำไม่ได้ พระเอกจึงถามเธอว่าเธอจำอะไรได้บ้างเนี่ย จากนั้นเขาได้วิเคราะห์ว่าหากพวกเราจะกลับโลกแห่งความจริง พวกเราต้องได้กระบี่ซืออวิ๋นเล่มนั้นมา จากนั้นทั้งสองคนก็เดินกลับห้องพักของตัวเอง ระหว่างทางพวกเขาบังเอิญเห็นซูชี คนของพรรคห้าพิษที่ตามพวกเขามาแอบทำลับๆล่อๆอยู่ตรงบ่อน้ำ เค้นถามไปมาถึงได้รู้ว่าเขาวางยาถ่ายลงในบ่อน้ำ วันพรุ่งนี้คนที่กินน้ำเข้าไปก็จะต้องวิ่งเต้นท้องเสียจนเข้าแข่งขันไม่ได้ แทนที่พระเอกกับนางเอกจะห้ามซูชี ทั้งสองคนกลับสนับสนุน และพากันวางยาถ่ายกันทั้งในบ่อน้ำและอาหาร เสร็จงานพระเอกกับนางเอกที่จดจ้องกระบี่ซืออวิ๋นจึงมาที่ห้องเก็บกระบี่ ยังไม่ทันได้สัมผัสกระบี่ดังใจหวัง ทั้งสองคนก็ต้องรีบหลบ เพราะคู่รักคู่เดิมที่ชอบทะเลาะกันก็มาที่นี่เช่นกัน สองคนนั้นจู่จีกันได้ครู่หนึ่งก็ต้องรีบหลบ เพราะหนิงเยียนเองก็มายังที่แห่งนี้ เธอกำลังจะใช้นิ้วสัมผัสกระบี่ แต่ก็ต้องรีบหลบเพราะเจ้าสำนักกระบี่ฟ้ามาตรวจทานกระบี่ เธอวิ่งจะเข้าไปหลบในตู้ กลับเจอพระเอกกับนางเอกอยู่ในนั้น วิ่งมาอีกตู้หนึ่งก็เจอคู่รักที่ชอบทะเลาะกันหลบอยู่ หนิงเยียนถูกผลักให้ออกห่างจากตู้ เธอเกือบล้ม โชคดีที่เจ้าสำนักกระบี่ฟ้ารับร่างเธอไว้ได้ทัน จากนั้นเธอจึงหาข้ออ้างว่าทำต่างหูหายเลยมาหา ก่อนจะขอตัวกลับห้อง เจ้าสำนักกระบี่ฟ้าบอกลูกน้อง ว่าคืนนี้ให้คุ้มกันที่นี่ให้ดี ห้ามใครเข้าออกห้องโถงเด็ดขาด เวลาต่อมาพระเอกกับนางเอกกลับมาที่ห้องพัก นางเอกช่วยนวดแขนให้พระเอกเพราะกระดูกของเขาเคลื่อน เสียงร้องโอดโอยของพระเอกทำให้หนิงเยียนที่มาแอบฟังเข้าใจผิด คิดว่านางเอกทำร้ายพระเอก เธอจึงวิ่งเข้าไปหาพระเอกกับนางเอก แต่เมื่อเห็นว่าไม่ใช่อย่างที่คิด หนิงเยียนหึงพระเอกถือมีดวิ่งไล่เขา ระหว่างนั้นอยู่ๆก็มีควันพิษลอยเข้ามาในห้อง ผ่านไปครู่เดียวทั้งสามคนก็สลบ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เช้าวันต่อมา ทั้งสามคนถูกมัดด้วยเชือกทิ้งไว้กลางห้อง ใกล้จะเริ่มการแข่งขันเข้ามาทุกที พระเอกจึงบอกให้นางเอกใช้กำลังภายในทลายเชือก และมันได้ผล พวกเขารีบไปยังสถานที่จัดการแข่งขันทันที ซึ่งเจ้าสำนักกระบี่ฟ้ารอพวกเขาอยู่ เมื่อไปถึงกลับไม่เห็นว่ามีผู้เข้าแข่งขันคนอื่นมาเลย บางคนตื่นสาย บางคนก็ท้องเสีย นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขามาช้า หลังรวมตัวกันได้ เจ้าสำนักกระบี่ฟ้าเห็นความผิดปกติบางอย่างที่กระบี่ซืออวิ๋น เขาจึงสั่งเลื่อนการแข่งขัน